ท้อง
เอามือลูบท้องจัก3 ครั้งกะสิเกิดมีลูกน้อยขึ้นมา
บ่ตัวตัว
บ่ตัวล่องเบิงกะไดขั้นบ่เสือกะได
จริงหรือ
จริงจริงจริงค่ะ
โอ้เอาขั้นพอว่าจังสันผมกะสิเรากะทำตามเด้อพอเด้อ
เอาลองเบิงเด้อ
โอ้ยมาสงสัยทนหันใหญ่ อยู่บ่อยู่อยู่โคกไผ่ปานา ก็มีบุญพลามาสั่งเทวดามาโปรดว่าให้ได้ลูกได้เต้าปาจิลูกเต้าจังได้บ่ได้นอนน้ำกันจักเถื่อไม่ใช่ตั้งเตียวกันมาต่างคนต่างอยู่ ปัดว่าต่อไปต่อมาขั้นบ่มีลูกมีเต้าสิมีเหตุอันเป็นไปปาริกา
ว่าจังไหนน้อคุณพี่ทุกกุลา
เฮ็ดหยังน้ออยู่ทั้งในมหาพีจะเข้าเบิ่งดู
โอ้ยมีเหตุห่อนประกันแท้สิ่งไหนมันมีหยังคือประตูประเติงใส่พิธีกุละมือนี่
บ่โปตู้เปิงเติงจังใด บางหันบ่ได้ยินเสียงพีคุยกันติปาริกา
คุยกับไผ
กับเทวดา
เทวดาอีหลีนี่
เทวดาอีหลีเพิ่นว่าคักๆแน่ๆเพิ่นว่า
บ่ตัวตัว
ว่าบ่ตัว
เอาคือบ่ถามเพิ่นในมืออื่นนี่ตัวใด
ถามแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้
ห่วยเทวดาจังได๋สมาสิบ่ฮู้
เทวดาตัวนี้บ่ฮู้เลข
ฮู้หยังล่ะ
ฮู้บอกแต่เอาลูก
โอ้เป็นจังซั่นโอ้ คุยกับเพิ่นว่าจังไดล่ะพี่เอ้ย
เพิ่นละมาคุ้มมายักมาหยอกมาขยันขย่อว่าให้พี่นั่นนอนกับปาริกาซะมันจังสิได้ลูกใส่พะนะ
โอ้
พี่ก็ได้เคิดหนักกะเว้ากันดนตังหึงตังน่านก็ได้ว่าโอ้ยเฮ็ดบ่ได้หรอกแนะนำพิธีใหม่ซะ
เอ๊ะ
เพิ่นก็ได้ว่าเอาจังสี่วิธีใหม่เด้อขันย่ามเมียเจ้าหรือปาริกาเจ้าหรือดูมา เพิ่นว่าให้พี่เอามือลูบท้องพะนะ
โอ้
จังว่าพี่นางงงจะมาเอิ่นใช่น้องนี่แหละมันอีหลีหรือมันอีเหล่นสนอคิดว่า
โอ้อันเล่าว่าต่อไปเฮาสองคนสิตาบอดว่าติ
ว่าจังสั้นล่ะ
เอาล่ะพี่ถูกกุลาเอ้ยคันแม่นมันเป็นคือคำพระอินทร์ว่าอีหลี ต่อไปคันเฮาตาบอดไผสิเบิ่งเฮาเอาเจ้าว่า
เชื่อเพิ่นอยู่ติ
เอากระจักเหลียวน้อง
เนี่ยเบิ่งเนี่ยพระอินทร์ตากอก่อจ้ะ
กะหามันเป็นคือคำเว้าคำว่าเอาจังสันเป็นจังไดกะบ่ฮู้ฟังความในจิตในใจปาริกาก็เด้อพี่เด้อ
เอาเบิ่งน้องหลา
บาดเนนปาลิกาลา สีพันยางได้ฟังเพียงถ้าหากแม่นอีหลีเฮากะนี้บ่พอ ต้องทนสู้แม่นต่อกรรมเด็กน้อย พี่นางเอ๋ย นี่ตีน้องเพิ่นว่าหนีจากน้ำยันแข่เยนั่นกัดขาหนีจากหน้าดงดอนพัดเราเจอเสือลายหนีเสือลายเจอเสือเขียวหนีเสือเหลืองเจอเสือโคง หนีจากป่ามาเจอดงแม่นหนีหนีจากดงพ่อป่าแม่แม่นหนีแน่กันทอหนีเด็กน้อย ดาบทน้ำดอกอยู่นี่ได้ออกไปนำทางออกตามสายควางเบืองสิจ้องดึงคันกำตอง น้ำตา น้อง ห้ามนา จิตเห็นเข้าเสียตาคือคำเว้าพระอินทร์เพื่อ พี่นางเอ๋ยความเจริญพันแห่งเสียมคือเสียมความเสียคนปู ขานแม่นหูแต่เขาว่ากำเก่าสินำมาขาดบุตรตาสิเป็นเดือพี่บอกคนสิขึ้นเดือเพียงเอามือมาค้ำทองอุทธรนางเพียงสามเทือ พี่นางเอ๋ย คงบ่เสียมคงบ่เสียคำสัญญาที่ว่าไว้ บ่เสียแท้ แต่อย่างใด ขานแม่นมีลูกน้อยไว้อาศัยเพียงเวลาอาเป็นผลบุญที่ลงทามอย่างบางหันอนันตือขันสื่อไล่สิบ่ได้ลองทำไปเสียนคาเพียงแต่เป็นสัญญาชาติหันพี่บ่หูเกือบเฮายุงแม่นซ้ำไม่ ถ้าหากขืนปล่อยไว้บ่ยอมเห็นการทำตามบัดหากำนำท่านยังสิมีวิธีแก้ แต่ว่าในวันนี้ พี่ทุกกุรักเอ้ย ฤดูมาพอดีขอเชิญอายตามนา ที่ เสื่อมพระอินทร์เบิ่งตีเพิ่นบากไว้น้องจังสันเกือบเฮายุงบาเนนอน เพิ่นบอกไว้ขันแจ้งแจ้งว่ากรรมเก่าที่เคยทำนำให้ผลเสียจริงจังสัตว์อยู่ยังเดียวนี้หนีจากกรรมบ่มีมุมแม่นสิลงไปในตมบ่มีมุมในกรรมแต่ พี่นางเอ้ย สร้างหอนเขื่อนหรือกำแพงเสียนสิมีหัวล้อมไว้ บ่มีมุม ว่าคนตามนั้นละนา พี่นางเอ้ย น้อมน้อม น้อมน้อม น้อม พี่ทุกกุลาเอ้ย
ได้น้องลา
เสื้อพระอินทร์จักเทียจักที่ก็บ่เป็นหยังเดละพีคันแม่นต่อไปภายภาคหน้าเฮาตาบอดอีหลี เฮาเฒ่าเฮาแก่ไปเฮาก็ยังสิมีลูกมีเต้าไว้เพิงผ้าอาศัยไว้หาหมากไม้สู่อยู่สู่สันเน ในตอนนี้ปาลิกาฤดูมาพอดีขอเชิญอายตามนาที ลูปสะพี
อุ้ย สังวาด
เอารูปซื่อๆเนาะ
อันเว้าเหี่ยวนี่ก็สิมาเหี่ยวนี่แหละที่ประจำเดือนก็ได้
เอา อาจจะว่าประจำว่าฤดูแม่เนาะเหอะ
โอ้ฤดูบ่
อันประจำมันบ่สุภาพ
ที่จะ พระบ้านนอกเนาะสู
โอ้ยสมพอธรรมาสล่มแล้วเนาะ
เอาขั้นว่าจังสันน้องว่าจังสันปีสิเราก็ทำตามบ่เสียบ่หายบ่เสียเบิ่งเนาะ
มันบ่เสียบ่หายดอกพี่เอ้ยแค่เอารูปซื่อๆแต่นอนน้ำกันมากกับบ่สู้นกันจักเที่ยสู้นมื้อนี้มันบ่ตายดอกเว้ย
อ่ะบ่ตายก็บ่ตายซะนะ
แต่ข้าเจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านเฮาหึงสู้นก็นี่พุ่นดอก
แม่นบ่
แม่น
ตายบ่
บ่
นี่ ทานตามบทกำหนดลวง